ท่านบุคลากรและนักศึกษาของมหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์ทุกท่านค่ะ ปีแล้วก็หลายท่านก็อาจจะได้เคยไปเยี่ยมเยียนมหาวิทยาลัยในอีกที่หนึ่งนะคะนั่นก็คือที่โซนของสำนักงานอธิการบดี
การลงพื้นที่ตามโครงการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชนในพื้นที่ภาคใต้ณจังหวัดนราธิวาสครั้งนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดและสมาชิกวุฒิสภาอีกด้วย บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ผมขอกราบเรียนเชิญท่านรองประธานวุฒิ
และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าการจัดโครงการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชนครั้งนี้ จะทำให้เกิดการพัฒนาไปข้างหน้า ได้อย่างสอดคล้องกันอย่างเป็นระบบที่หลายเรื่องหลายราวเราจะได้พูดคุยกัน นี้บรรลุวัตถุประสงค์ตามความมุ่งหมายทุกประการขอขอบคุณทุกท่านครับ
ครบหรือยังยังขาดอะไร แล้วก็นโยบายการพัฒนานโยบายของประเทศนโยบายรัฐบาลที่เพิ่งท่านนายกรัฐมนตรีเพิ่งแถลงนโยบายไปไม่ไม่กี่เดือนที่ผ่านมาเนี่ยที่วิเคราะห์นโยบายและแผนเหล่านี้ ไปเก็บตัวนะครับที่สะเดาที่อำเภอสะเดาจังหวัดสงขลา
โอเคครับ ครับผมขอขอบคุณ เพื่อที่จะสร้างเศรษฐกิจในพื้นที่เนี่ยให้แข็งแรง ภาคเอกชนภาครัฐก็ส่งคนมาพร้อมลงทุนเลย วันนี้นะครับสมาชิกวุฒิสภานั้นก็จะมีโครงการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชนซึ่งเราก็ได้แบ่งกลุ่ม จังหวัดเป็นเจ็ดกลุ่มจังหวัดตามภูมิภาค ตามการแบ่งกลุ่มของมหาดไทยกระทรวงมหาดไทย ดังนั้น ในภาคใต้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่กลุ่มจังหวัดภาคใต้ ที่จะมาพบพี่น้องประชาชน นะครับตามบทหน้าที่อำนาจหน้าที่ของวุฒิสภาในเรื่องของการกลั่นกรองกฎหมาย การประเมินผลสัมฤทธิ์ของกฎหมายที่ออกมาแล้วหรือกฎหมายอะไรที่มัน เก่าแก่ล้าสมัยเป็นอุปสรรคอันนั้นก็เป็นประเด็นหนึ่งที่เราก็จะต้องมารับฟังข้อคิดเห็นข้อเสนอแนะ ของพี่น้องประชาชนในวันนี้ก็มาใช้สถานที่มหาวิทยาลัย นราธิวาสราชนครินทร์ เป็นผลสำเร็จนะเรื่องนี้ยังมีอุปสรรคบ้างอันนี้แหละเราก็จะต้องนำไปวิเคราะห์ไปกลั่นกรองว่าเราจะดำเนินการอย่างไร และอีกเรื่องหนึ่งสุดท้ายก็คือว่า ถ้าอะไรแล้วยังไม่เกิดผลก็เป็นหน้าที่อีกหน้าที่หนึ่งก็คือเรื่องของการควบคุมบริหารราชการแผ่นดิน ซึ่งสมาชิกวุฒิสภานี่ก็สามารถที่จะตั้งกระทู้ถาม รัฐมนตรีคณะรัฐมนตรีต่างๆว่าเออเรื่องนี้ไปพบปะพี่น้องประชาชนแล้วเนี่ยพี่น้องประชาชนว่ามาอย่างนี้ เท็จจริงเป็นอย่างไร เราก็จะได้ให้ความเป็นธรรมกับพี่น้องประชาชน อันนี้ผมก็คิดว่าอย่างน้อยเราก็มาฟังข้อคิดเห็นข้อเสนอแนะที่จะเป็นประโยชน์ นะครับ ประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนเอง